สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมปอน
ค่ะ
โอครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์ Reaction กับรายการ LAZ iCON ไอคอนป๊อปตัว
Last Icon ไอคอนป๊อปตัว
ตัวท็อ
ท็อป
ท็อปเด
ปเดบิ
เดบิ
บิวต์
วต์อ่ะฮะ
วต์นั่นเองนะครับผมในกับ EP ที่ 5 นะครับ
ครับ
ใช่
ก็เราก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเรา 3 คนมีโอกาสได้ดูใน EP ที่ 1 ถึง 4 ไปแล้วก่อนที่จะมาทำเป็น
1 ถึง 4 ไปแล้วครับ
Reaction EP 5 นะ
อืม
ใช่
ก็ต้องบอกว่าเด็กๆทุกคนนี่คือแบบ
เก่ง
อืม
เก่ง
มาก
เก่ง
หล่อเอยเก่งทั้งเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องแรป
ๆใช่
แรป
คือแบบ
หลากคนหลากหลายสไตล์
อ่า
จริง ซึ่งเราแบบได้เห็นความสามารถของเด็กไทยหลายคน
อืม
อือหือ
ต้องบอกว่าเก่งจริงๆและยิ่งมา
ครับ
ใช่
อยู่รายการนี้คือแบบ
เนาะเราต้อง
สุดปัง โอเค ก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นดูนะผมกับ reaction ของรายการนี้ใน EP ที่ 5 นะครับผม โอ้โห
อืม
ก็จบไปแล้วนะครับกับ EP ที่ 5
จบไปแล้ว อืม ครับ
อ่าฮะ
ก็เป็น mission ที่เป็นเพลงที่แบบ
Trading Music อือหือ
Trending Music
Trending Music ก็เป็นเพลงที่ติดชาร์ตนั่นแหละ
ใช่
ครับ
ก็ต้องบอกว่าทุกทีมแบบทำได้ดี
แล้วก็ทุกคนตั้งใจมาก
ใช่
จริงเนาะแล้วผมอันนี้เราพูดกันแบบเป็นทีละทีมดี
อือหือ
ครับ
กว่าเนาะ ก็เดี๋ยวมากันที่ทีมแรกเลยทีมแรกก็เป็นทีมวัดปลา
อ่า วัดประหลาด
อืม
นี่ก็จะมีน้องแฟรงค์น้องเจล น้องตาแตม น้องสมุย แล้วก็น้องเป็นต่อนะครับ
เป็นต่อ
ครับ
เอาส่วนตัวกันเลยนะ
อือหือ
เรามองว่าทีมเนี้ย perfect ที่สุด
ใช่
อ่า
ในบรรดาโชว์ทั้งหมดหมายถึงว่าเรื่องของการโชว์ที่เล่นกับพ็อป
ครับ
พ็อป
อืม
โดยเฉพาะเป็นขาตั้งไมค์
อืม
ซึ่งเรามองว่าสิ่งนี้เป็นพ็อปที่ยากที่สุด
ยาก
เพราะเราส่วนตัวเราเคยมีโอกาสได้โชว์กับขาตั้งไมค์แล้วตอนนั้นคือเป็นเพลง
อ่าฮะ
Shiny Dream Girl เนาะ
ครับ Dream Girl
ซึ่งบอกว่าโหใช้เวลาแบบนานมากกว่าจะคล่องกับมันน่ะ
มัน ใช่
ใช่
ด้วยความที่ขาตั้งไมค์มันหนักหนักแบบหนักมาก
อืม
และการที่จะหมุนการอะไรอย่างเงี้ย control ยากสุด
แล้วอันเนี้ยคือแบบท่าค่อนข้างยากเวลาแบบว่าต้องตวัดขามาเกี่ยว
ๆจริง
อืมเอาขาเกี่ยวเดินวนอะไรอีกอ่ะ
ไม้แล้วต้องหมุน ต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรมันยากอ่ะเหมือนที่เราเห็นตอนเด็กๆซ้อมอ่ะก็จะแบบว่ามีล้ม
ผิดพลาดมีหล่นมีอะไรบ้าง
ล้มบ่อย
มีอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ใช่ไหมซึ่งมันยากจริง แล้วแบบแล้วทีมได้เป็นทีมที่โชว์ออกมาณหน้างานบน stage อะคือไม่มีที่ติไม่มีข้อผิดพลาด
ข้อผิดพลาดอืมใช่
คือต้องบอกว่า5คนเนี้ย
เลย
skill อะค่อนข้างสูง
ใช่
อ่ะ
ทั้งเรื่องร้องเต้นแรป
ต้องพูดตรงๆ คือทีมได้เป็นทีมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี
อืม
เพราะว่าก็คือเขาเคยเต้น
อืม
cover มา
ครับ
เนาะหลายหลายคนเลย เพราะฉะนั้น skill กับการเต้นอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบ
แน่นอยู่แล้ว
แน่นอยู่แล้ว แล้วการได้ใช้พวกคู่กับพ็อปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชำนาญอยู่ เพราะว่าเวลาโชว์งาน cover มันก็จะมีแบบโชว์กับพวกพ็อปอยู่
เออการเล่นพอ
กับ prop อยู่แล้วอะไรอย่างงี้
แล้วใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเราเลยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เรื่องเต้น แล้วพอมาเห็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็แบบ
แต่มันก็ยาก
มันก็ยาก
ใช่
อืม
อยู่ดี แต่ทุกคนนะคือแบบโชว์ได้ประทับใจเราแบบ
อืม
อืม
ตามที่เราคาดหวังแบบเก่งจริงๆ
เก่งเก่งไม่มีข้อผิดพลาดเลย
แล้วคือเราต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ใน EP ที่ผ่านมาพวกเราอ่ะจะ
อืม
performance อ่ะคือเราจะเห็นว่าปกติเวลาเขาวาง blocking ให้เด็กอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
คือเขาจะวางคือทุกคนจะเห็นจอใช่ไหมที่เป็น
จริง
เป็น
สี่เหลี่ยม
ใช
สี่เหลี่ยมอ่า
ที่อยู่บนพื้นเขาจะวาง
่
blocking ให้เด็กอ่ะ ไปยืนสุดมุมสองข้าง
อืมมันรู้สึกว่ามันกว้างแบบกว้างมาก
สมมติมี part ไหนที่สองคนจะต้องไป high note อะไรเงี้ยจะต้องไปอยู่
อืม หน้าสุด
มุมคือ fix ว่าต้องอยู่มุมหน้าสุดแต่อีก3คนที่เหลือข้างหลังหรืออะไรเงี้ย
อืม
หลังสุด
จะอยู่หลังสุดซึ่งพอมันดูแล้วมัน
มันแปลก
แปลกอ่ะ
เพราะตรงกลางมันจะเว้นว่าง
เออมันโล่งมันโล่ง
มันจะเว้นว่างมันจะโล่งเราคือ performance ก่อนหน้านั้นจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยแต่พอมาเป็น
อืม
EP เนี้ยคือ performance เนี้ยทุกคนจะอยู่ตรงกลางคืออันเนี้ยดูเป็น
อ่า
performance จริงๆแล้วแบบ
ใช่
choreograph ก็อันเนี้ยก็คือดีและเพลงเนี้ย
เออดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นทีมเดียวกันมา
อืม
อืม
ด้วยกันพอเวลาโชว์แบบว่า blocking มันไม่ค่อยห่างกันมากพอเราทำให้โชว์แล้วรู้สึกว่ามันดูแบบครอบคลุม
อ่ะฮะ
ใช่ด้วยความ
อืม
แต่ก่อน
ที่โชว์ก่อนๆอ่ะมันจะจับกันเป็นคู่ๆด้วยมั้ง
แล้ว
ก็
มันก็เลย
ก็หรือ
จะมี
ทำให้
เป็น 3
สิทธิ์มีสิทธิ์
เออ
3
มันเลยทำให้แบบมีการแบ่งแยกของแต่ละคู่อะไร
คือ
มี
อย่างเงี้ย
มัน
ใช่
จะมีทั้งข้อดีแล้วข้อเสีย
ใช่
คือเวลามาเป็น
อืม
performance คู่แต่ว่ามี3คู่
อืม
คือทุกคนจะต้องโชว์เป็นคู่คู่มันก็เลยความเป็นทีมมันจะหายไป
อืม หายไปน้อย
ใช่
นะตรงนั้นอะไรเงี้ย
หนึ่ง แต่นี่คือเหมือนแบบมาเป็นทีมเดียวกันเลยเนาะ
อืม
อ่า
มันก็เลยแบบว่าเรื่อง blocking มันก็จัดได้พอดี
ใช่
อืม
สวยดูแล้วแบบชอบ
อืม
ชอบแบบชอบมากๆจริงๆอันนี้ก็เป็นทีมแรก
ครับ
แล้วนี่โอ้โหมีสะดุดคำพูดของน้องแฟงด้วยคำหนึ่ง ที่บอกว่าผม
อืม
ตอนหลัง
แบบว่าตอนหลังนะที่บอกว่าผมเอาขาตั้งไมค์กลับไปบ้านทุกวันนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาต้องซ้อมที่บ้านอีก
เออ อืม
หนักมาก
แล้วเขาก็ต้องตั้งใจมาก
แล้วอย่างที่เราบอกคือขาตั้งไมค์เนี่ยมันยาก
ๆอืม
ยากจริงๆแต่เด็กๆก็คือทุกคน perfect
ครับ
ชอบมากทีมนี้
ชอบมาก
ๆใช่
ชอบจริงๆนะครับทีนี้ก็มาถึงทีมที่2กัน
ทีมนี้ อ่า ครับ
อ่าฮะ
บ้างนะครับทีมที่2ก็คือทีมเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนั่นเองก็อันนี้ก็จะมีสมาชิก5คนเนาะก็จะมีน้องโฟน
ไม่เล่นเพื่อนอืม อืม โฟน
อ่า
น้องโชกุน
น้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สน้องไม้เอกแล้วก็น้องบี
เอ บี
อันนี้ก็ทำได้ดี
อืม
อืม
ระดับหนึ่งอาจจะมีอุปสรรคที่เราได้เห็นกันไปแล้วก็คือน้องโฟนเกิด
ครับ
ไหลหลุด
ไหล่หลุดพอดี
ไล่หลุด
ใช่
เขาบอกน้องบอกว่าช่วงกลางเพลง
ช่วงกลางเพลง
อืม
แล้วแซวครึ่งเพลงที่หลังนี่น้องคือต้องเต้น
ฝืนใช่
ฝืน
จริงด้วยความที่แบบ show must go on ไงเข้าใจคือน้องโฟนอ่ะเราเคยน้องโฟนเคยเป็นเด็กโคฟมาก่อน
อ่า ครับ
อือหือ
แล้วด้วยความที่เป็นเด็กโคฟมันก็คงแบบคงจะมีความที่แบบว่าเฮ้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้อง
ใช่
ใช่มันต้องแบบว่าเอาให้เสร็จก่อนอืม
ต้องโชว์ให้จบ เออ
จริงมันเป็นเหมือนจิตวิญญาณอยู่แล้วไงแต่อันเนี้ยกรณีเคสนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างหนักนะ
อะไรอย่างงี้ อ่ะฮะ
ไหลแรงมัน
หนักไหล
คำว่าไหล่
ไหลแรง
แรง
หลุดเนี่ย
ใช่
ทุกคนก็ตกใจเราก็ตกใจเออ
แต่เราแอบเห็นอาการโฟนเหมือนกันแบบว่าตอนที่ช่วงหลังๆของเพลงแล้วมันแบบมีน้องเหมือนมีปัญหากับช่วงด้าน
อืม
เออเรารู้สึกว่าพอ
ขวา
อ่ะฮะ
เห็น
เหมือนไม่ค่อยได้ชูได้อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหลังๆของเพลงอ่ะเขาเหมือนเขาปล่อยแขน
อืม
เห็นอยู่
ใช่ให้ห้อยห้อยเออแล้วเห็น
แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวคงไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่มาเห็นตอนหลังว่ามีอาการอะไรหลุดปุ๊บช็อกเลย
อืมอืม
ใช่เพราะ
อืม
อึ้งเลยจริง
ว่า ช็อกกว่าคือ part สุดท้ายเพิ่งโยนเก้าอี้แบบโอ้
จริง
ใช่มันต้อง
โห
แล้วการจับเก้าอี้อ่ะ
แบบจับหมุน
เออ
จะหมุนน่ะถ้านั่นเท่ากับว่าต้องออกแรงด้านขวามือแล้วแบบมีอาการเจ็บอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบสุดยอดสุดยอด
อืม
จริงๆแต่ว่านั้นมันก็ส่งผลไงให้ที่เหมือนที่กรรมการเขาคอมเมนต์ไปมันก็ส่งผลทำให้
The Show Must Go On ของจริง ครับ อืม
perf โดยรวมออกมาแล้วมันอาจจะไม่สมบูรณ์ perfect
สมบูรณ์อ่า
อ่า
แต่ว่ามันยากเด้อ
อ่า
เพราะมันเป็นเก้าอี้
ใช่มันหนัก
กับต้องมันหนักต้องจับต้องโยนต้อง
อืม
อืม
เคลื่อนต้องนู่นนี่ต้องนี่ยาก
ส่วนทริปนี้เราจะเห็นในเรื่องของการเต้นที่อาจจะไม่ค่อยพร้อมเพรียงกันอะไรอย่างนี้เพราะว่า skill เต้นแต่ละคนเนี่ยจะไม่ค่อยเท่า
ใช่ ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเท่าไหร่
กันอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าเป็นจุดที่อยู่ในเพลงที่แบบผิดพลาดอะไรอย่างนี้เออ
ที่ได้ก็เลยทุกคนจะได้เห็นไปตามๆนั้นนะครับแต่ก็ยังมีความสนุก
อ่ะฮะ ครับ
อืม
อยู่รู้สึกว่าทุกคนแบบแสดงออกมาแล้วมันได้แบบเต็มที่มากๆ
อืม อย่างโชกุนเนี่ย จะเห็นว่าแบบ
โชกุนน่ะ
เพลงเนี้ยเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ใช่
flow เป็นธรรมชาติจร
flow feel ดีอะไรเงี้ยไมิเอกก็พัฒนาขึ้นเยอะเลย
ง จริงไม้เอกนี่คือแบบชายขึ้นแบบจากตอนแรกอ่ะเหมือนแบบไม่ค่อยได้เห็นแต่ตอนหลังมา
อืม
อืม
คือน้องค่อยๆแบบ
พัฒนาใช่
พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นแบบจริงๆเลยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องร้องเนี่ยเราจะเห็นได้ชัด
นะครับผม
อย่างน้องเฟิร์สเนี่ยก็จะร้องดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเฟิร์สก็จะแบบค่อนข้าง
ลองดีอยู่แล้วใช่
perfect ในเรื่องของ perform เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ใช่เล่นเล่น feel เก่งด้วย
ใช่ใช่น้องบีก็น่ารักเนาะ
น้องบีก็น่ารักเวลาแบบเขายิ้มเวลาเขาเดินออกมาร้องก็จะน่ารักน้องบีนี่ก็จะ
น่ารักเนาะ
skill เต้นแบบว่าอาจจะไม่แข็งแรงมากแต่ก็แบบว่าสามารถเอาดึง feel ออกมาเนี่ยช่วยทำให้แบบโชว์มันไหลลื่นไปจนจบ
ใช่
จริงนะครับผมแล้วก็มาถึงทีมที่3กัน
ครับ
อือหือ
นะครับผมที่3ก็เป็นทีมของเพลงช่วยไม่ได้นั่นเองก็จะมีสมาชิกก็จะมีน้องพลู
ช่วยไม่ได้ อืม
น้องหมีภูเนาะน้องชี
ครับ
ชีต้าอ่า
ต้านะ น้องฟิลแล้วก็น้องตาตั้มโอ้แต่เฉพาะตาตั้มนี่คือน่ารักมาก
ครับ ตาตั้ม
น่ารักจริง
น่ารักมากตอนจบ <laughs> เป็น
น่ารักจริงขอพูดก่อนเลยน่ารักจริง
เออ
airtime ตอนจบที่น่ารัก
ๆนะครับทีมนี้เป็นทีมที่สนุก
อืม
ดูแล้วดูเพลิน
ครับ
มีจังหวะว้าวนู่นว้าวนี่ให้เห็นตลอดตั้งแต่แรกยันจบ
อืม อืม
อ่า
โอเคถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ครับ
บ้างอย่างเช่นเรื่องอย่างว่าเรื่องหมวกเป็น prop ยาก
เหมือนเดิมเรื่อง prop เนี่ยหมวกอันเนี้ยยากเหมือนกัน
มันยากอยู่ละ เราถึงบอกไงชื่อ prop ชื่อรอบนี้ต้องมีเรื่องของการใส่คำว่า
ใส่พร็อพ
prop with prop เข้าไปด้วยนะ
prop เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบว่ายาก
อืม
อืม
จริงๆแต่ว่าพอดูเรื่อยๆแล้วมันไหลลื่นเนาะ
ครับ
แล้วก็ด้วย character ทุกคนมันสนุก
อืมแล้ว
อืม
เขาสนุกกันมาก
เพลงมันก็สนุกด้วยเหมือนทุกคนอ่ะพอหันไปเห็นเพื่อนว่าอ้าวเพื่อนก็
จริง
เพื่อสนุกเราก็สนุกใช่
สนุกเราก็สนุก ทุกคนก็ที่ดูได้ดู performance ก็เลยสนุกไปด้วย
เห มือนจะมีคนที่แบบว่าพยายามดึงเพื่อนขึ้นมา
ใช่
ว่าเวลาที่ไปเห็นว่าเพื่อนกำลังแบบเอ้ยเริ่มใกล้จะ drop แล้วว่ะ
อ่ะ
อืม
เริ่มใกล้จะนอยแล้ว
อาจจะไป feel ใส่อะไรเงี้ยก็
เอ้ย
ใช่เหมือนแบบ
แบบจอ
ไปโค
เล่นเล่นบน
ยหน่อยอย่างเงี้ย
ใส่
เวทีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรียก energy กลับมา
คือ เพลงเนี้ยต้องบอกว่าตาตั้มอ่ะอาจจะมีปัญหาตอนซ้อมเพราะว่า
ใช่
ใช่ใช่
เขาไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อน
อืมเขาเครียด
โหมันยากเนอะการร้องเพลงที่แบบไม่เคยฟังมาก่อนเนาะ
แล้วก็ ทางเรื่องการเต้นที่เขาแบบว่าก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออแต่ก็แบบว่าผ่านจุดนั้นมาได้เพราะว่า
อ่าฮะ
จริง
เพื่อนๆ
ใช่
แล้วแถมน้องคือ
เออ
energy แบบล้นเหลือ
อืม
ชอบตอนหลังสุดที่แบบอุ๊ยปุ๊บปุ๊บเห็นเพื่อนมาแล้วแบบหวัดดีตามอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาใช้ความน่ารักใช่
เป็นต้องบอกว่าเป็นจุดที่เหมือนแบบว่าอ่ะเขาบอกว่าเขาเต้นไม่ค่อยได้ใช่ไหมตอนจบอ่ะมันจะ perform จะดูเหมือนแบบว่าเพื่อนทำท่านี้นะแล้วเขาก็จะมาทำเหมือนแบบอ่ะเขาทำไม่ได้แล้วเพื่อนก็แบบโยนเขาทิ้งออกไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็กลับเข้ามาก็อ่ะอ่ะหวัดดีด้วยตอนจบเออก็จะเป็นแบบว่าฮาๆอะไรเงี้ย
อ่า เออ กลายเป็นแก๊กตลกไปเออน่ารักดี
ใช่ใช่นะครับทีนี้เราจะต้องพูดนิดนึงเพราะจะมีจังหวะที่ตัวน้องสมุยเขาพูดเนาะว่าแบบว่ามองจากมุมเขาก็เห็นว่ามีแบบว่าความ
ครับ
ข้อผิด
ข้อผิด
ผิดพลาดเกิด
พลาด
พลาดอืม
ขึ้นแล้วทำไมแบบกรรมการถึงแบบชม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 อย่างเดียวเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เรามองได้2มุม
อ่า อ่าฮะ
อ่า
ครับ
คือเอามุมสมุยก่อนเราเข้าใจเลยเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
เวลาเห็นเขาจะคอยโฟกัสละว่าโชว์เป็นอย่างไร
ใช่เพราะว่า
ใช่
อะไรอย่างไรอะไรเงี้ย
เขาคือผู้แข่งขันเหมือนกัน
อืม
ถูกเขาก็จะแบบคอยมองแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นชัดเจนมากว่าแบบอุ๊ยมีพ็อปล่วงนี่
อะไรอย่างนี้ ใครพลาดตรงไหนอยู่ตรงไหนแต่ว่ามุมมองของสมุยเนี่ย คือเขาอยู่ด้าน
ด้
ด้าน
ข้าง
านข้าง
ข้าง
ซึ่ง performance น่ะสมุยจะไม่ได้เห็นแนวตรงเหมือนอย่างกรรมการอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทีนี้เวลาน้องๆอีก5คนโชว์อ่ะเขาก็จะส่งแบบว่า eye contact หรือ
อืม
มาที่กรรมการด้านหน้า
แบบอารมณ์บาง inner บางอย่างให้กับตรง
อ่ะฮะ
กรรมการ
กลางก็คือ
กรรมการตรง
ด้านหน้า
กรรมการเป็นสำคัญในนั้น
กลาง
ใช่
อือฮึ
มันก็เลยทำให้กรรมการได้รับสารตรงนั้นมาก็เลยเหมือนแบบว่าอาจจะ
อืม
enjoy กับโชว์ตรงนั้นอยู่เลยอาจจะ
อ่ะฮะ
อืม
ไม่ได้แบบมองข้อผิดพลาดเรื่องบวกหล่นเรื่อง
ใช่
คือถามว่ากรรมการเห็นไหมกรรมการเห็นแต่ในบางจุดเหมือนแบบพอด้วยความสนุกของเพลงมันเลยเหมือนแบบว่ามองข้ามข้อเสียไป
อะไรอย่างเงี้ย เห็น
อืม
อะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นแต่ว่าเราเข้าใจในมุมของสมุยนะ
อืม ใช่
จริง
เพราะเขาคือผู้แข่งขันและนี่คือการแข่งขัน
เข้าใจเข้าใจ อืม
ๆถูกเพราะฉะนั้น
อ่ะความเป๊ะความ perfect ก็ต้องมีด้วยอะไรอย่างนี้เออ
แล้วก็รวมถึงเรากับกรรมการแล้วก็ที่นั่งของสมุยด้วยคือเราดูผ่านจอเราจะไม่รู้แต่
อ่ะฮะ
ใช่
ว่าทั้งตัวกรรมการเนี่ยทั้งตัวสมุยเขาดูสดไงเขาก็
อืม
อืม
จะอีกความคิดเห็นหนึ่งอีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ คืออย่างเราอ่ะเราไม่ได้ดูแบบกล้องตั้งตรง
อ่า
ใช่
นิ่งๆ
อัน
เราก็
อะไรอย่างนี้
นี้เป็นแบบตัดต่อ
จะเห็นไม่เหมือนเขา
อันนี้คือตัดต่อเราก็จะเห็นว่ามันสนุกยังไง flow ยังไงอะไรเงี้ยแต่ในกรรมการกับสมุยเนี่ยเขาก็จะเห็นแบบว่าสดตรงนั้นณตอนที่อัดอะไรอย่างนี้
ใช่
อันนี้ตามความเข้าใจของเรานะ
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
ต่อความคิดเห็นในโชว์นี้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็มากันต่อกันที่ทีมที่4 นี่ที่4เนาะกับทีมเพลงของถ้าเธอรักฉันจริง
อืม สี่
อ่า
อืม
โอ้เพลงนี้ร้องเพราะมากเลยนะ
ใช่
ครับ
ผมก็จะมีสมาชิกก็จะประกอบด้วยน้องกันดั้ม
อืม
น้องออฟโรด
โรส
น้องสมาร์ทน้องต้าอูแล้วก็น้องบอสนะครับ
ครับต้าอู บอสอ่ะ
ทีมนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องเราชอบนะเรื่องของการร้องเพลง
อ่า
อือหือ
เนาะมันค่อนข้างที่จะแบบเข้าปากน้องอะไรเงี้ยแล้วเวลาร้องมาให้คนฟังรู้สึกก็แบบเคลิ้มอะ
อืม อ่า
อืม
เคลิ้มตามจริงๆนะครับแล้วก็อันนี้มีพ็อปด้วยใช่ไหมเรื่องเป็นไฟฉายปะ
ครับ เป็นไฟฉายคือตอนแรกอ่ะตอนที่ดูตอนระหว่างซ้อม
ไม่ใช่เออ
คิดว่าไม่มี
คือเราไม่รู้
อืม
ว่าแบบมี prop อะไรเงี้ยคือไม่เห็นอะไรอย่างงี้
ไม่เห็นพอเป็นไฟฉายปุ๊บโอ้เท่เด้อ
เออมันก็เสริมโชว์ให้แบบว่าดูมีอะไรขึ้นอะไรอย่าง
อืมเท่ดี ว้าวดี
ดูว้าวขึ้นดูว้าวขึ้น
งี้ต้องมี prop เพราะทีมอื่นก็มี prop เราก็ต้องมี prop อะไรอย่างงี้เออ
ใช่นะครับโชว์นี้ดีมันคือดีเลยแหละมาตรฐานแบบดีเลยมาตรฐานแบบดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าให้เรียงตามทีละบุคคลเนี่ยก็คือไอ้น้องกันดั้มก่อน
อืม
อ่า
น้องกันดั้มเนี่ยฉลาดพี่ว่าฉลาดในเรื่องของการร้องสไตล์ของตัวเอง
อ่า
ครับ
ที่จะมีช่วงหลังที่เหมือนเล่นเสียงหลบ
อ่าฮะฮะที่กรรมการบอกว่าเป็นการขยี้ใช่ไหมแบบเป็นการบี้อะไรอย่างเงี้ย
เล่นเสียงเขาเล่นเสียงเก่ง อืม
เออ
อ่า
น้องน่าฉลาดมากแล้วพอเราเห็นน้องแบบโชว์เรื่องการร้องแบบโอ้
ครับ อืม
ดี
ไหวพริบเขาดีมากใช่
ดีมากจริงๆนะครับแล้วก็มาที่น้องเอาต้าอู่กันแล้วกัน
อ่าฮะ
ต้าอู่นี่คือ <laughs> ให้เลย
ก็ต้องให้อยู่แล้วเรื่องร้อง
เมนร้อง
<laughs> เป็นร้อง
ออลเราเดอร์ออลเราเดอร์จริงๆ
เป็น vocal
จริง
เออ
เรื่องโดยเฉพาะเรื่องร้องเนี่ยคือแบบเป็นคนที่ร้องดีแบบร้องดีมากร้องเต็มเสียง
เสียงเขามีเสน่ห์เนาะอืม
แล้วเวลาให้ร้องแบบท่อน high note หรืออะไรก็จะแบบไปสุด
อ่าเขา
อืม
รับผิดชอบหน้าที่ในเรื่องการร้องได้ดีในหน้าที่ของตัวเองอ่ะ
ใช่ แล้ว ทัศนคติของต้าอู่เนี่ยเวลาเขาทำงานร่วมคนอื่นอ่ะเขาจะมีความเป็นผู้นำค่อนข้าง
อ่า
ใช่
สูง
ใช่
สูง
เขาจะแบบว่าอ่ะต้องตั้งใจนะทำแบบนี้นะแม้
อืม
ใช่ใช่
กระทั่งตอนสุดท้ายที่ประกาศผลว่าเขาได้
อ่า
เขาได้
เป็น upper
อืม
เขาก็ยังเป็นห่วงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ว่าเพื่อนๆจะเป็นยังไง
อืมเขาแคร์ทีมอะเนาะแคร์คนอื่น
อืมใช
เพราะว่าด้วย
่
ใช่
ความที่แบบซ้อมกันมาไงความเป็นทีมมันก็จะมีมากมาถึงจุดหนึ่งที่แบบเราประกาศว่าเราได้ไปอยู่ตรง
อืม
upper คนเดียวปุ๊บ
อืม
อืม
ก็จะเริ่มแคร์เพื่อนแหละเพื่อนในทีมว่าอุ้ยแล้วเพื่อนจะเป็นยังไงอะไร
อ่าฮะ
อ่าใช่
เงี้ยซึ่งชอบทัศนคติของน้องแบบต้าอู่มากเลย
ครับ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ยังมีน้อง ออฟโรดอีกโหออฟโรดคือหล่อ
ครับ
หล่อมาก
ผมสีนี้ทรงนี้หล่อมาก
หล่อมาก
หล่อมากจริงๆแล้วก็ดูมีความเป็นธรรมชาติสูง
ครับเพราะว่าเขาออฟโรดเนี่ยเขาจะรู้ว่าตัวเองอ่ะแบบว่าไม่ได้ skill เท่าคนอื่นอะไรอย่างนี้พอเขารู้อย่างนั้นอ่ะต้องบอกเขารู้อย่างนั้นเขาก็ยิ่งตั้งใจมากกว่าเดิมที่จะแสดงออกมาให้เห็นว่าเขาก็สามารถที่จะทำได้นะ
อ่า ตั้งใจ อืม
ก็จะคล้ายๆเคสเดียวกับน้องบอสนะ
อะไรอย่างนี้ อืม
อ่า
น้องบอสก็เป็นคนที่อาจจะไม่มีความสามารถที่อาจจะไม่ได้เท่าเพื่อนแต่ก็พยายาม
ครับ
มีการ
อืมมีการ
มีพัฒนาการให้
พัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ
พัฒนาการที่เห็นอย่าง
เห็น
ใช่
ที่พี่ชินชมอืม
จริงสองเนี่ยจะเป็นคนที่เอาง่ายๆคือเรื่อง skill อะอาจจะน้อยคนอื่นแต่ว่า
ครับ
อ่า
เรื่องของความพยายามอะมีมาก
ครับ
ใช่
จนมันทำให้แบบไปเท่าเพื่อนแล้วแบบไม่ถูกทิ้งไปเลยอะไร
อืม ครับ
อือฮึ
เงี้ยแบบว่าดีดีมากจริงๆแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้น้องสมาร์
อืม ครับสมาร์ท
สมาร์ท
ทเนี่ยแค่ยืนอะก็หล่อแล้วรู้สึกว่าน้องอะ
ออร่าเขาออก
ออร่าเขาออก
ออร่าออกเป็นคนหนึ่งที่มีความ
ใช่
charisma สูงมาก
ใช่เวลายืนเวลามองอะไรอย่างนี้เพราะ
แค่ยืนจิกกล้องก็แบบ ได้ใจแล้วอะ
ว่าตอนที่ดู stage จบอะกรรมการเขาจะไม่ได้พูดถึงสมาร์ทใช่ไหม
ไม่ได้พูดถึงสมาร์ท
อ่าฮะ
แต่ในขณะที่พวกเราอะเรารู้ความสามารถของสมาร์ทดีว่าสมาร์ทอะทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าในโชว์เนี้ยคือเราเห็นสมาร์ทตลอดเลยอะไรเงี้ย
สมาร์ทดี อืม
ใช่
เออเพราะแบบเราเหมือนเราหลง charisma ของเขาเวลาเขาร้องเวลา
อืม
จริง
เขาเต้นอะไรเงี้ย
เวลาหูยิ่งตอนสุดท้ายที่แบบเราแบบมองจิกกล้องมาคือแบบ
เออสายตาเขาแบบโอ้โห
มันเท่เนาะมันมีความเป็นศิลปินอะเออ
สายตาเขา killing มากเลยอ่ะ
จริง มันมีความแบบไอดอลหลายๆคนรวมกันมาที่คนคนเดียว
อ่ะฮะ
อ่า
นึกออกไหมมันจะเป็น feeling นั้นเลยนะ
อืม
ทำให้แบบเราไม่สามารถละสายตาจากน้องสมาร์ทได้
อืม
ใช่
จริงๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็มาทีมสุดท้ายนะครับผมกับทีมเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะผมสมาชิกก็จะมีน้องไดมอนด์น้องอูอู
ครับ ลูกนี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว ไดมอนด์ โอ้
น้องตั้งต้น
ครับ
อ่า
เนาะน้อง
เชสเตอร์
เชสเตอร์แล้วก็น้องป๋อขอน้องป๋อก่อนเพราะแบบ
น้องป๋อ
อืม
ว่าพี่โดนหนูตก
<laughs> หล่อใช่ไหมล่ะ
รอ
เหมือนกันเป็นอีกคนที่แค่มองก็แบบว่าอ่ามีเสน่ห์
ใช่มีเสน่ห์มีเสน่ห์มาก
รู้ไหมว่าตอนพี่ดูกับแฟนนะแฟนพี่อ่ะทีนี้แฟนพี่อ่ะพูดถึงแต่น้องป๋อ
อืม
บอกว่าน้องน่ารักอ่ะขนาดน้องแบบไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้าคือน้องยังแบบ
<laughs>
คือต้องบอ
เออ
หล่ออ่ะ
กว่าหน้าน้องก็แบบว่าเหมือนพระเอกซีรีส์อ่ะ
ใช่
จริงน้องควรไปเล่นซีรีส์แต่ถ้าเกิดมีโอกาสนะถ้ามีโอกาสควรได้เล่นซีรีส์พอ
<laughs> อ่า
ใช่
หน้าน้องคือแบบดีแบบเหมาะสมมากๆ
ใช่
อืม
จริงๆอะไรเงี้ยแล้วต้องพูดถึงหน่อย
ครับ
คนนี้ก็เป็นอีกคนที่มีความ charisma
อืม
อ่า
สำหรับพี่เหมือนกันแบบแค่ยืนแค่มองมาก็แบบ
อืมเพราะเหมือนเขารู้ว่าเวลาเขายืนเขามองกล้องเวลาทำสีหน้าเขาต้องทำยังไง
โหลแล้วอ่ะ
อือหือ
เหมือนเขาจะรู้มุมของตัวเองอะไรเงี้ยเออ
จริงๆเนาะนะครับทีนี้มาขอเป็นน้องเชสเตอร์
อ่า
เป็นคนที่ร้องเพลงนี้ได้เพราะมาก
มากเสียงเข้ากับเพลงนี้สุด
เหมาะสมกับเพลงนี้สุดๆตอนร้องมาแค่ประโยคที่น้องร้องแรกอ่ะ
ๆประโยคแรกอ่ะ
อืม
โอ้ย
โอ้โหคือแบบโอ้โ
ร้อง
นุ่ม
ห
ดี
นุ่มเลย
แล้วเป็นคนที่แบบ skill ครบอีกหนึ่งคนนะที่
ใช่
อืม
skill ค่อนข้างที่จะครบทุกอย่างเต้นได้
แรปได้ร้องได้เต้นได้อืม
อืม
ครบมากแล้วเพลงนี้อย่างที่บอกคือเหมาะกับน้องจริงๆ
เก่ง
ครับ
นะครับแล้วมีน้องให้อีกน้องไดมอนด์
ครับ
นี่ก็จะมีในส่วนที่ว่าน้องโอ้โหอาจจะร้องไห้ช่วงหลังเพราะ
อ่า
ใช่
เข้าใจแหละความกดดันหลายๆอย่างความเครียดแล้วด้วยความที่เราบอกคือทีมเนี้ยอายุน้อยทุกคน
เครียดอืม
ครับ
อ่า
ยังไม่ถึง20เลยสักคน
เราต้องเผชิญกับความกดดัน
ความกดดัน
เออ
ซึ่งไม่แปลกที่เด็กอายุแบบ15 17 19มาเจอความกดดันแล้วจะแบบเครียด
อืม
อืม
ใช่
แต่นะวันนี้คือน้องแบบผ่านมาได้นะจุดๆนี้คือแบบสุดยอด
ครับ
เก่ง
จริงๆ
สุดยอดมากแล้วลูกในขณะที่หนูอายุ15
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แล้วก็เป็นทีมนี้เป็นทีมที่ไม่มีพ็อปด้วยใช่ไหมแต่
อืม
ใช่
ใช่
เข้าใจเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีการเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ท่า
ท่าอ่าฮะ
ท่าเต้นแล้วคือเปลี่ยนท่าเต้นแบบว่ามีเวลาซ้อมน้อยละแล้วก็เปลี่ยนท่าเต้นเหมือนแบบ ยันวันสุดท้ายก่อนที่จะแบบ
เออ
ยันโชว์เพราะว่าคือเราเข้าใจในตัวของคุณครูที่ choreo ให้นะเพราะว่าบางทีเรา
อืม
perform ให้เขาไปแล้วแล้วเหมือนเราดูภาพรวมและพอมาดูภาพจริงปุ๊บไม่ได้
อืม
ไม่เออมัน
ต้อง
ใช่
ยังไม่โอเคใช่ไหมเออ
แก้ตรงนี้ยังไม่โอเคต้องแก้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วพอแก้นิดแก้หน่อยแก้ไปเรื่อยๆปุ๊บมันทำให้เด็กแบบ
ต้องจำใหม่
ต้อง
ใช่
อืม
จำใหม่
น้องก็เลยแบบว่าโหต้องจำใหม่แล้วเหรอในเวลาที่น้อยก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าไดมอนด์ค่อนข้างกดดัน
มันมึนอืมใช่
อย่าเป็นแต่อย่าว่าแต่น้องเลยเราเวลาไปแข่งงานโคฟเนี่ยอายุเราอายุ 20กว่าๆ
แล้ว ก็เป็น
ใช่
แล้ว
อ่า
ช่วงนั้นที่แบบยิ่งก่อนการแข่งขันนะต้องเปลี่ยนโชว์เปลี่ยนอะไร
อืม
อ่ามันเปลี่ยน
ใช่
มันจะมีความกดดันอยู่แล้วเว้ย
โชว์
มันจะแบบข้ามคืนเลยคือแบบ
เออข้ามคืนปุ๊บ
เขาเรียกว่าไฟไหม้อ่ะ
แล้วมันยังไม่เข้าหัวด้ว
อืม
<laughs>
ยนะ
อ่
เออ
บางทีอ่ะแล้วแบบมันจะกดดันแบบทำกลัวทำไม่ได้ว่ะกลัวผิด
า
เออ
พลาดว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่าเหมือนเราอ่ะทำใจรอแล้วเว้ยเรายังคุยกับน้องเลยว่าบอกว่าทำใจรอเลยมึงวันเนี้ยแบบไม่ไหวแน่นอน
เออ ก็เหมือนห้าคนแบบว่า <laughs> ทำใจรอเลย
ใช่
ทำใจรอนี่น้องบอกไง
ว่ากรรมการแบบว่าต้องว่าแน่เลยอะไรอย่างเงี้
จะต้องแบบตำหนิแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
ยเออ
ผลปรากฏออกมาคือกรรมการชม
กรรมการชมอืม
ใช่
นั่นแหละคือผลของความพยายามของทุกๆคนจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ใช่
แล้วทุกคนก็แสดงออกมาได้แบบสุดยอดจริงๆนะครับแล้วมีน้องอูอูอีกน่ารัก
อืม ครับ
โอ้โหเล่นหน้าเล่นหน้าเล่นตาเก่งมาก
โอ้แล้วหน้าตาเก่ง
อูอูเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูงอยู่แล้วใน
เออ
อืม
ตัวเองแล้วก็อย่างที่ไม่รู้น่าจะพี่ชินพูดป่ะที่บอกว่าน้องแบบไปอยู่กับโชว์ไหน
ใช่
โชว์ไหนก็
ก็คือ
เออก็เข้า
เข้าหมด
ลื่น ก็
เข้า
อะไรอย่างงี้อืม
เข้าหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่ะนั่นแหละคือเสน่ห์ของน้องจริงๆแล้วก็เรื่องถึงน้องตั้งต้น
อืม ครับ
นะฮะ
โหนี่ก็เป็นอีกคนที่แบบ
เขาจะเท่ตั้งต้นก็จะแบบลุคเท่อะไรเงี้ยเออ
เท่ จริง feel เท่แล้วก็เหมือนความสามารถก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแบบอย่างก้าวกระโดดจริงๆนะคนคนนี้นะครับผมแล้วนั่นก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับความคิดเห็นต่อทั้ง5ทีม5 ทีมเนาะ5 ทีม
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับห้าทีม
ใช่
นะครับทีนี้เดี๋ยวมาปัก main กันดีกว่า
อ่
ครับ
ว่าแต่ละคนแบบมีแบบว่ามีใครที่เข้าตา
า
อืม
บ้างไหมอะไรเงี้ยโอมีใครบ้าง
อย่างส่วนตัวโอเนี่ยโอจะชอบน้องต้าอู
อ่า
เพราะว่าเราอะลงเสียงเขาตั้งแต่รอบเพลงของบูโนมา
อาวุโนมา
ใช่ที่แบบเป็นท่อน high note นะอันนั้นคือโดนนั้นตกเลยใช่
สุดอันนั้นสุดจริงสุดยอดจริง
แล้วก็เลยแบบว่าอ่ะฉันปักคนนี้อะไรอย่างเงี้
ปาก
อือ
ยเออ
คนนี้เป็นเมน
หือ
แต่ว่ายังเอาใจช่วยเด็กหลายคนด้วยนะอย่างน้องแฟรงค์
แล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ย
โอ้ใช่
ถ้าอย่างแฟรงค์เนี่ย
น้องแฟรงค์เนี่ยโห
ก็แบบเอาใจช่วยน้องแฟรงค์สุดๆเหมือนกันอืม
นะครับถ้าอย่างพี่ก็จะเชียร์น้องชีต้าเพราะว่าชอบความที่เป็นธรรมชาติของเขาความ
อ่า ครับ
อ่า
ตลกแล้วก็เวลาที่ได้รับงานไปเขารับผิดชอบงานของเขาได้ดีทำหน้าที่ของเขาได้ดีอย่างเต็มที่
อืม ครับ
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นแรปคือเขาแบบคุมได้หมดทุกอย่างจริงๆแล้วก็เอาใจช่วยน้องแฟรงค์ด้วย
<laughs> เหมือนกัน
จริงพอน้องแฟรงค์อ่ะ
<laughs> จริง จริง
เอาจริงๆไหมเราความคิดเห็นของเราเราว่าน้องแฟรงค์ไม่ควรอยู่ lower อ่ะ
ใช่เพราะแบบทุก
ควรเพิ่ม upper ให้มากกว่านี้ถ้าถามเรา
อ่าใช่
ใช่
เนาะ
รับจำนวนเยอะกว่านี้
จากสัก 10คนไปสัก15 ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ คือน้องตาแตมด้วยอีกคนนึงเพราะว่าอ่ะเอาพูดกันตรงๆตาแตมกับแฟรงค์เนี่ยเราจะเห็นมาตั้งแต่ช่วงที่เราโคบ
แล้วก็
ใช่
แรกๆเลยนะ
สมาร์ทอีกคนหนึ่ง
สมาร์ทอีกคนหนึ่งเราจะได้เห็นแต่ว่าอย่างตัวตาแตมกับแฟรงค์เนี่ยจะได้เห็นตั้งแต่โคบแล้วไงก็จะเห็นว่าน้องมีคนที่แบบมีความสามารถ
อ่าฮะ อืม
มากๆ แล้วยิ่งมาออกในรายการคือแบบ
มันเห็นชัดเรื่องของความสามารถอะไรเงี้ย
ชัด คือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องแบบมีความสามารถที่ครบเครื่องจริงๆทั้งลายเต้นที่คมความมั่นใจแบบมาเต็ม
อืม ครับ feeling อะไรเงี้ยอืม
feeling อย่างเงี้ย เราก็เลยมองว่าน้องไม่ควรจะอยู่ lower
อืม
อืม
ควรจะเพิ่ม upper ให้เป็นสัก15คนก็ยังดี
เออ
นั่นแหละก็เลยคือสิ่งที่เราพยายามจะเอาใจช่วย
เออ
อ่า
อืม
เด็กๆกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งนะ
ใช่
ครับ
อย่างกี้มีใครบ้าง
โอ้ยนี่แบบเรื่องไม่ได้อะติดอยู่สองคนอ่ะ
อ่าฮะ
ใครบ้าง
อ่ะมี
อ่าฮะ
ใครบ้าง
ต้าอู่คนหนึ่งแล้ว
อ่า
เราหลงเสียงเขาไอเนี่ยเราให้ที่หนึ่งเลยอีกคนหนึ่งก็คือชีต้า
อ่า
เราชอบตอน
เหมือน
เราชอบตอนเขาแรป
อันนี้ก๊อปปะเนี่ยมันก๊อปของมันไป
ไม่ได้กอล์ฟเราชอบตอนเขาแรปเพลงสองใจปะ
อ่า
เอออันนั้นน่ะเท่มากชอบตอนนั้นมาก
โอ้ตอนเพลงสอง
อุ้ย
อืม
ใจดีเนาะ
เท่จริงอันนั้น
ดีดีมาก
เท่จริง
ดีดีมาก
ชอบ
แล้วก็จะมีแต่ก็มีคนที่แบบเอาใจช่วยด้วย
เพราะว่า
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เขาเขียนแรปเองด้วยอันนั้นอ่ะ
เขียนเพลงด้วยไง
อ่าใช่
เออ
นั่นแหละคือคนที่เราสามคนแบบปักเมแล้วก็มี
อืมอืม
อ่าแบบว่า
เอาใจช่วยด้วย
ปักเมนจริง
ซึมแต่ว่าเอาใจช่วยเด็กๆทุกคน
จริงจริงๆช่วยเด็กคนโดยเฉพาะขอพูดก่อนเลย
อืม เออขอพูดก่อน
โดยเฉพาะเด็กที่อยู่
ๆอ่า
lower แล้วก็ไม่ได้โชว์
ครับ
อ่า
คือเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่เราแบบโคตรเห็นใจ
อืม
มากๆแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้รายการอะปรับตรงนี้หน่อยนึง
ครับ
ดันให้เขาแบบว่าขึ้นมาได้มีโอกาสโชว์
เรา โดยเฉพาะ3 คนเลยนะต้องพูดเลยโอ
ใช่
โอตะนิ
ตะ
นิวตัน
วตัน
นิวตัน
อืม
คอปเปอร์
คอปเปอร์3คนนี้คือไม่ได้โชว์เลยตั้งแต่รอบแรก
ครับ
อืม
ใช่ไหมรอบแรกยังไม่ได้โชว์เพราะว่านั้นคือคัดเกรดอีกทีนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอ่า
คือไม่ได้โชว์เลยอ่ะแล้วเราแทบไม่ได้เห็นน้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเรามองว่าพอน้องไม่ได้ออกมาโชว์ทุกสัปดาห์เงี้ยมันจะสามารถทำให้น้องกลับขึ้นมาได้ยังไง
จริง
ในเมื่อมันไม่ได้โชว์
ไม่ได้โชว์
มันก็เลยไม่มีโอกาสอย่างอ่ะตอนท้ายเมื่อกี้เราเห็นจากคลิปแล้วคือเป็นการเอาน้องออกมาให้น้องโชว์ตอนแรกเราคิดว่าเราอาจจะได้ดูโชว์เต็มๆ
อืม อ่าฮะ
หรือว่าโชว์ที่เยอะกว่านี้แต่พออันเนี้ยเหมือนมันแค่ออกมาให้เราไม่ลืมน้องอะ
ใช่มันช่วยแค่ให้คนไม่ลืมแต่มันไม่
ใช่ใช่
ใช่
ได้ช่วยให้คนช่วยเชียร์หรือช่วยโหวต
ใช่
เพราะมันไม่ได้เห็นความสามารถของน้อง
ถูก
อ่าใช่
เลยเต็มๆไง
ซึ่งเรามองว่าถ้าเป็นไปได้อะเอาให้เด็กทุกคนกลับมาโชว์ดีกว่าแบบว่าทำ perform ให้เหอะ
ทำโชว์ให้เขาเนาะ
อะไรเงี้ยเออโอเคเป็น lower ก็จริงแต่แบบว่าให้ก็ยังมีโชว์อยู่อะไรเงี้ยไม่
อาจจะไม่ได้สิทธิพิเศษเหมือนเท่ากับกลุ่ม upper แต่ขอโชว์ให้น้อง
อ่ะฮะ ถูก
ได้ไหมอะไรได้ไหม
อืมได้แสดงผลงานความสามารถของตัวเอง
เพราะเราจะเห็นว่าหลายๆหลายๆรายการเซิร์ฟเวอร์ที่เราดูมาต่างๆไม่ว่าจะคัดเกรดไหนแล้ว
อืม
อืม
ใช่
แต่
อืมอืม
ทุกคนก็ยังมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพของตัว
อืม ครับ
ใช่
เอง
ใช่
แล้วจนมาถึงขั้นที่ได้เดบิวต์อ่ะ
ใช่ถึงแม้บางคนอ่ะแบบตอนแรกอยู่ล่างสุดบางทีพอเขาได้โชว์ความสามารถคนเริ่มเห็นเขา
ล่างสุด มันก็
อืม
ก็ถึงจะกลับมาได้แต่กับอันเนี้ยคือ
ดีดขึ้นเขาจะตัวดีดขึ้นมา มันไม่เห็นเลยอ่ะ
มันไม่ได้เห็นเลย แล้วคือตอนเนี้ยน้องอยู่โดยที่น้องอาจจะไม่ได้ฝึกฝนอะไรเพิ่มก็เลยทำให้น้องไม่ได้เจนเวทีไม่ได้ออกเวที
อ่า ใช่
น้องก็จะแบบว่าไม่มีประสบการณ์ที่จะสามารถแบบว่าฝึกฝนต่อไปได้อันเนี้ยคือเป็นความเห็นของเราที่เรามอง
อืม ใช่
แล้วเราก็แต่เราตังหงิดใจทุกครั้งที่ดูทุกๆ EP เลยเรารู้สึกว่าจุดเนี้ยไอ้
อืม
lower ที่ไม่ได้โชว์เนี่ยมัน มันไม่แฟร์กับเขาเท่าไหร่อ่ะเหมือนเอาเขามาแค่แบบให้รายการมันเต็ม 35 คน
อืม ใช่ ใช่
เออ
แต่เหมือนไม่ได้แบบ
อืม
เปิดโอกาสให้น้องเท่าที่
อืมถ้
ได้โช
ควรอ่ะ
าเป็นไปได้ในอนาคตแบบว่า
ว์ของ
ถ้าได้ทำเนี่ยซีซั่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยซีซั่น
ถ้าดี อ่าฮะ
อือฮึ
อื่นๆอีกนะเราก็อยากให้ทางรายการปรับในส่วนนี้
อ่าเราก็ให้ อ่าฮะ
เนาะปรับให้แบบว่าทุกๆคนอ่ะได้มีโอกาส
ใช่
ได้เออได้
อ่า
แสดงความสามารถ
มีโอกาสได้โชว์
ครับ
ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยอะไรก็แล้วแต่หรือ
อืม
นั่นแหละที่บอกคืออย่างน้อยถ้าไม่ได้รับสิทธิพิเศษก็อาจจะมีโชว์ให้น้องได้โชว์
ครับ
ได้ทำงานเป็นทีม
อ่า
อืม
อือฮึ
กันมากกว่านี้เพราะว่าการที่เอามาแค่นี้มันแค่ช่วยให้คนดูอ่ะไม่ลืมแ
ครับ มัน อืม ค
อ่า
ต่มันไม่ได้ช่วยให้คนดูช่วยเชียร์หรือช่วยโหวตอะไรเพราะ
รับ
ใช่
ครับ
ว่าเหมือนไม่มี airtime ให้น้องได้แบบโชว์ความสามารถก็ตรงนี้นิดนึง
ครับ ครับ
อืม
นะครับผมเอาแต่ว่าจริงๆรายการนี้ก็ยังมีข้อดีอีกตั้งแบบมากมายจริงๆ
อือฮึ
ครับ
ตั้งแต่ดูมายัน EP 5เนี่ยนะครับผมรายการนี้คือเป็นรายการอีกหนึ่งรายการที่
ใช่
ครับ
แบบว่าดีมากๆเปิดโอกาสเนาะให้เด็กได้แสดงศักยภาพ
เปิดโอกาสอืม
ครับ
ใช่
กับการเป็นไอดอลกลุ่มใหม่อย่างเต็มที่
เราเชื่อว่ามีเด็กๆหลายคนที่มีความสามารถที่อยากโชว์ความสามารถที่อยากจะไปชายอยู่ในแสงอ่า
อ่า
จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ดูมาเรื่อยๆอ่ะรู้สึกว่าความสนุกของรายการมันค่อยๆเพิ่ม
เพิ่มขึ้น
มี มากขึ้นเรื่อย
แล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้อืม
ไม่ว่าจะเป็นโจทย์เพลงเอ่ยหรือว่าเรื่องของ
ครับ
production
อ่า
การจัดแสงวิธีแล้วช่วงหลังๆอ่ะทำดีมาก
ๆใช่
ใช่
มีพร็อพข้างหลังมีแบบ background มีฉากแบ
อ่าฮะ มีฉากอะไรอย่างนี้
สวยสวยมาก
บดี
เออ
มีการถ่ายทั้งในทั้งนอก
ครับ
อืม
แบบของหลังเวทีให้เห็นแบบดีอ่ะ
อืม มันทำให้เราเห็นแบบว่า
ทำดีมากๆอ่ะ
T-pop บ้านเราอ่ะมันดูเริ่มเป็นรูปเป็น
อ่ามันดูมีการ
ไปแล้ว
ร่าง
พัฒนาเออ
เออ
หลังจากที่ก่อนอันนี้ก็คือค่อยๆเริ่มมาแล้วตอนนี้
ครับ
ใช่
มันยิ่งพอยิ่งมีรายการ LAZ iCON เนี่ยเหมือนเป็นยิ่งการยิ่งแบบยิ่งผลัก
อืม
ผลักดัน
ดันเนาะให้วงการ
ครับ
T-pop บ้านเราแบบไปอีกขั้นหนึ่ง
อัพขึ้นอัพขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับคือแล้วเราก็ดีใจมากที่มีรายการนี้นะทำให้เห็นว่าเมืองไทยของเราเนี่ยยังมีแบบเด็กๆที่ยังมีความสามารถ
ครับ ที่มีความสามารถ
ใช่
อยู่เยอะแยะมากมาย
มากมาย
มาก
จริงๆจริงๆแล้วเราอ่ะพวกเราได้เห็นเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเต้นโคฟใช่ไหม
ใช่
เราได้เห็นแบบเด็กหลายคนมากยิ่งเป็นเจนใหม่ๆนะ
ครับ อืม
อืม
แบบเด็กทุกคนแบบมีความสามารถ
หลายๆ
อืม
การเต้น
วงเลยใช่
ความกล้าแสดงออก
อืม
ครับ
ความอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยยิ่งพอมีพื้นที่เป็นรายการแบบนี้ให้เขาได้โชว์ความสามารถให้คนเห็นปุ๊บอะเรามองว่าเนี่ยคือการผลักดัน
อืม ครับ
ใช่
ที่แบบดีมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจนะที่แบบ
ดีมาก ที่มีรายการนี้
ที่มีรายการ LAZ iCON ขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าได้เห็นศักยภาพของเด็กๆมากขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็สำหรับเรื่องของการโหวต
ครับ
อือฮึ
ครับ
นะวันที่เราปล่อยคลิปนี้ก็อาจจะปิดโหวต
ปิดโหวตไปแล้ว
ปิดโหวตรอบแรกไปแล้ว
ไปแล้วเป็นที่
สำหรับรอบแรก
ใช่
เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีแล้วว่าเด็กที่จะได้ไปต่อเป็นใครและเด็กที่ก็อาจจะไม่ได้ไปต่อเป็นใครก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีในวันเสาร์
อ่า ครับ ครับ
อ่ะ
นี้ที่จะถึงเนี่ยเนาะก็คือวันเสาร์ที่
ครับ
13นะผมก็คือสามารถติดตามรายการนี้ได้เลยนะผมทางช่องวันแล้วก็ทาง
อืม ครับ
LazLive
ครับผม
เนาะนะครับทางแอปพลิเคชัน Lazada เนาะก็
ลาซาด้า
ครับ
ทุกวันเสาร์เวลา 20:15 นนั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้
ครับ
ทางก็จะต้องมีเรื่องของการโหวตขึ้น
อือฮึ
อืม
มาเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่
ครับ
ใครที่อยากจะโหวตให้เด็กฝึกที่ชื่นชอบรวมถึงเรา3คน
ครับ อืม
อ่า
ก่อนจะปิดโหวตก็ไปโหวตให้แล้ว
โหวตแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน
ใช่
Lazada มานะเข้าแอปไปแล้วก็กไปโหวตเด็กฝึกที่ชื่นชอบนะผมรักใครเชียร์ใคร
ครับ ครับ กดที่ปุ่ม LAZ iCON แล้วก็ไปกดเลือกโหวตเด็กๆที่ชื่นชอบได้เลย
ใช่
รักใครเชียร์ใครอยากให้ได้ไปต่ออยากให้ได้เป็นตัวท็อปที่ได้เดบิ
เดบิวต์
ครับ
วต์เป็น1ใน5 จริงๆแล้วน่าจะมีสัก
ครับ
7-9 คนนะ
เออ
อืม
เออขอ่พูดเรื่องนี้นิดนึงคือเรามองว่าวง5คนอ่ะอาจจะน้อยไป
ใช
วง 5คนในวงการ
อ่ะ
T-Pop อะเยอะ
อ่ะฮะเยอะ
เยอะช่วงนี้เยอะ
เยอะเยอะ
อ่ะฮะ
เรารู้สึกอยากได้สัก7หรือ
เก้า
อ่ะฮะ
9เพราะว่า
ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตถ้ามีการปรับเปลี่ยนนะเพราะว่า
หรือรายการจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อัน
อ่ะก็ไม่แน่น
ก็ไม่แน่
นั่นอาจจะมี7คนหรือเปล่าเพราะว่าดูจากเด็ก 35คนน่ะ
ะ เออ เด็กเก่งเยอะมากใช่
เด็กเก่งๆเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แบบ5 คนไม่พออ่ะต้องมากกว่านี้
คือ
อืม
แล้วเราพวกเราอ่ะคือรู้สึกว่า perform อะไรที่เป็น7หรือเป็น9 เงี้ยมัน
มันสวย
สวย
เต็มแล้วมันสวยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แพทมันจะสวยพอดี
ใช่
ถ้าเป็นเลขคี่เนาะ5 7 9แต่
อืม
อืม
5เนี่ยคือมันจะแบบก็ได้แค่กลุ่ม
อ่ะก็โอเคแต่ว่ามันก็อาจจะแบบกลุ่มอาจจะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ
ก็โอเค แต่ 7กับ9อ่ะมันสามารถไปต่อได้
ใช่
แล้วยิ่งแบบดึงดูดความสนใจของคนดูได้เยอะกว่า
ใช่
อืม
เดิมอะไรเงี้ยก็หวังว่ารายการจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เออ
<laughs>
เนาะเพราะว่าเด็กๆทุกคนคือเก่งจริง
เก่งมาก
ครับ
เนาะก็เอาใจช่วยอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วนี่ก็จบแล้วผมสำหรับReaction รายการ LAZ iCON ไอคอนป๊อป ตัวท็อปเด
ตัวท็อปเดบิ
เดบิวต์
บิวต์ใน EP ที่
วต์ครับ
5 นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ